ครับรังสิมันต์รีสอร์ทนะครับ ก็แถวนิคม 304 นะครับของรัง เข้ามาจากปากทางนะครับ ด้านที่ไปกรุงเทพ ประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ข้างในจะเป็นที่พักแบบ เชิงกึ่งรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ก็มีทั้งเป็นแบบห้องแถวแล้วก็ เป็นแบบ บ้านเป็นหลังนะครับผม มีแอร์ มี Wi-Fi นี่ก็เป็นห้องพักแบบบ้านแฝดนะครับ นี่ราคา 500 บาทครับผม มีปลั๊กไฟหัวเตียง นะครับ นี่ครับ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ นะฮะ อันนี้เป็นเตียงนะฮะ นี่เป็นห้องน้ำ นะครับ ก็ ผ่านมาพักมาเดินทางนะครับ ก็ นี่ครับรังสิมันต์รีสอร์ทนะครับ 500 บาท สำหรับคนที่พักแบบ ชอบให้รถอยู่กับตัวนะครับ ก็ มีรถสามารถที่จอดรถหน้าบ้านได้ ก็มีทีวีครับ มีตู้เย็นนะ ก็มีระเบียงเล็กๆหน้าบ้านนะครับ รังสิมันต์รีสอร์ทครับที่คลองลัง ปราจีนบุรีครับผม